สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายจ๋าพามาเยี่ยมชมบุญกฐินปีละหนึ่งครั้งที่วัดบ้านนาโป่งเป็นองค์กฐินรวมนะคะเพื่อนๆบรรยากาศหรือหลายๆอย่างนะคะ สวยงามค่ะ คืนนี้ก็จะมีปล่อยโคม แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างก็คือบูชาข้าวนะคะเพื่อนๆที่ทางนี้เป็น ปฏิบัติหรือยึดถือมาเป็น แต่ช้านานนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆภาพของยายจ๋าอาจจะไม่ชัดที่โทรศัพท์ยายจ๋านะคะเพื่อนๆมาเลาะทำบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
เฮ็ดเองวะ
แม่น
คือเก่งแท้ ปู่อุ้ม
โอ้ยก็เก่งแต่พัดใด
อ่าเขาเอิ้นว่าหยังปู่นี่นะ
หืม
อันนี้นะมือปู่เฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยัง
สาร ไอ้ใบมะพร้าวเป็นรูปหัวใจ
อ่า
มีกระเช้าดอกใส่ดอกไม้
อันนี้เอิ้นกฐินรวมด้วยเนาะปู่เนาะ
แม่น
นี่
มีหยังกินอยู่หั่นเดี๋ยวนี้
ฮะ
ยังหยังแหน่
มีแต่เนื้อหมู <laughs> เนื้อหมูปิ้งเนื้อ
ตับไตไส้ฟางบ่มีบ่
มีปู่ โอ้ ใส่กฐินบ้านนาโป่งโอ้งามเลย โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเพื่อนๆ ปู่เพิ่นก็มาเฮ็ดเฮ็ดไปแล้ว อ๋ออันนี้เป็นองค์กฐินรวมด้วยเพื่อนๆงามงามเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ ครูกนิกา เพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะนะเพื่อนๆนี่ เพิ่นก็สิมีแบบว่า อันนี้ โอ้อันนี้น่าจะมาจากจันทบุรี กฐิน นี่เด้อเพื่อนๆ แบบงาม เพิ่นก็สิมีแบบ มีแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆเพิ่นเฮ็ดพู้น โอ้ อันนี้นี่เพื่อนๆ งามงาม งามมากเพื่อนๆ วันที่สิบเก้าเพิ่นถวายวันที่สิบเก้า ก็จะอยู่ประจำโอ้คนเห็นแบบนี้ น่าจะฟังเทศน์น่าจะ น่าจะมื้ออื่นเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเจ้าภาพนะคะ งามมากเพื่อน งามดี ที่นี่วัดบ้าน นะคะ นี่ งามค่ะ มันก็จะเห็นกิจกรรมแบบนี้
อ่าส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆส่วนพรุ่งนี้ก็ยังมีกิจกรรมอีกนะคะ ก็คือแห่รอบโบสถ์แล้วก็ถวายนะคะเพื่อนๆถวายองค์กฐินนะคะเพื่อนๆ
กฐินในปีนี้นะครับเป็นชุดที่สอง พ่อประดิษฐ์แสงทิพย์พร้อมลูกชาย ชุดที่สามเดี๋ยวให้เตรียมตัวนะครับ ชุดที่สามก็เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวของ คุณแม่สุภาพ พร้อม น้องสาวจากหมู่บ้านแล้วนะครับก็คงไม่มีนะ ครับ พรุ่งนี้ถึงจะมา เสร็จแล้วก็กราบพระคุณเจ้าก็กลับที่นั่งเดิมนะครับหลังจากนั้นก็เตรียมน้ำ เตรียมน้ำกรวดนะครับพระคุณเจ้าก็จะได้โมท